โอ้ นี่ป๋าใหญ่ โอ้ย ป๋าใหญ่หลุด ป๋าใหญ่หลุด โอ้ ป๋าใหญ่ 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 โอ้ ป๋าใหญ่แน่ละ รอบนี้นะ สวัสดีเจ้า โบนะเจ้า วันนี้ก็ปามาตกปลาแหมแล้วนะเจ้า จัดสายดีๆ ก่อนเนาะ เจ้า อันนี้ถือว่ามันสั้นไป เดี๋ยวขว้างบ่าไก๋ เอาสักเมื่ออี้ละกั๋นเนาะ นี่ก็ยาวไปมะ เอาเมื่ออี้เจ้า แล้วก็เปิดหน้าลอกนะเจ้า เปิดอี้เนาะ อะไรอี้นะ แล้วขว้างเลยกำนี่ ขว้างไก๋ๆ ขว้างไก๋ๆ หันก่อเจ้า หันทุ่นโบก่อ เขียวๆ อยู่ปู๊นก๋างน้ำปู๊นนะ ปู๊นนะเจ้า ปู๊นซื่อๆ ป๋ายเบ็ดปู๊นนะเจ้า ผ่อก็เหมือนกับป๋ามันดึงตอยโบน่ะ เอ๊ะ ผ่อบ่ค่อยฮู้เลย ใส่ตอยสีเหลืองนี่นะ แล้วก่อนเนี่ยก้อยๆ ลากมาผ่อต่อ โบว่าบ่ทันได้ป๋าเจ้านี่ ได้ก่อ ได้ก่อนี่ โอ้ ป๋าใหญ่ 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 โอ้ ป๋าใหญ่แน่ละ รอบนี้นะ โอ้ ป๋าใหญ่ ป๋าใหญ่ <laughs> แต่ว่าป๋าใหญ่ก็ว่าอย่างไรเนี่ย ป๋าใหญ่ก็ว่าบ่ใจ้ป๋า ป๋าใหญ่ก่อนี่ โอ้ ป๋าใหญ่ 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 แม่นได้ <laughs> ได้แล้วนะเจ้า ก็ดอก ป๋าใหญ่ ป๋าใหญ่ ใหญ่ขนาด ตั๋วใหญ่กว่าหัวแม่โป้มือ ได้แล้วนะเจ้า ป๋าใหญ่ โอ้ย โอ้ย ป๋าใหญ่หลุด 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 ใหญ่กว่าหัวแม่โป้มือหน่อย เขาดอก เต้ากั๋นเลยอะ <laughs> วันนี้ก็ได้สามตั๋วแล้วนะเจ้า เดี๋ยวใส่ขี้คุก่อน ใส่ขี้คุหื้อมะโบน่ะ พักยก พักยก ตอนแรกอยู่ปู๊น บ่ได้สักตั๋ว ก็เลยย้ายมานี่ ย้ายมานี่ได้สามละ เดี๋ยวถ้าได้สัก 10 ตั๋วนี่เดี๋ยวปิ๊กบ้านละ เอา 10 ปะละ นี่เดี๋ยวเอาไปหื้อน้องนะเจ้า น้องอยากว่าอยากหื้อกิ๋นป๋าทอด ป๋าใหญ่ทอดอี้นะ ป๋าใหญ่เดี๋ยวหัวแม่โป้มือหน่อยเจ้า นี่เรียบร้อยเจ้า เดี๋ยวขว้างเลยดีกว่า เดี๋ยวขว้างไปแหมกำก่อนนะเจ้า ขว้างไก๋ๆ ไป ไก๋เลยกำนี่ เอามันตอดหื้อหน่อยนะ ตอดแต่หน้า โบว่าโบได้ป๋าแล้วเนี่ย ลงแหมรอบเนี่ย เอ๊ะ ได้ละ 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 เอ๊ะ ได้ป๋า ได้ป๋า ได้ป๋าแล้วเจ้า หลุดก่อนนี่ ป๋าใหญ่ ป๋าใหญ่ ป๋าใหญ่มาเจ้า ป๋าใหญ่กว่าอันนี้หน่อย ป๋าใหญ่กว่าไอ้ตี้อย่างก่อ ป๋าใหญ่กว่าหัวแม่โป้มือแหมหน่อยมะ เออ ถ้าอย่าหลุดแล้วนี่ หลุดแล้วยัง โอ้ นี่ป๋าใหญ่แต๊พอดอ ป๋าใหญ่แต๊ อันนี้ตั๋วใหญ่เจ้า พอดอ โอ้ย นี่น้ำเริ่มนิ่งแล้วเลยเจ้า เออ ไว ลูกลากไว เดี๋ยวพอก่อน พอก่อน ตะกี้นี่ขว้างไปกำเดียวนี่ มันตอดเลย แต่ดึงบ่ตันมันนะเจ้า
เจ้า นี่ก็เป๋นป๋าตี้โบได้วันนี้นะเจ้า
เออ อีไทยบ่หันเนาะ เทใส่นี่ก็พอดีกว่า
อันนี้ก็เป๋นป๋าตี้โบได้นะเจ้า 2 4 6 8 9 ได้เก้าตั๋วเจ้า ใส่แหนมมันก่อน ไปก่อนนะเจ้า เดี๋ยวเจอกั๋นใหม่คลิปหน้าเจ้า ไปนะเจ้า บายเจ้า